สวัสดีค่ะ พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับน้องฟ้าพระเครื่องค่ะ วันนี้ EP ที่ 650 แล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC สวัสดีพี่ๆชาว YouTube แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องของน้องฟ้าพระเครื่องนะคะ ค่ะวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ น้องฟ้าพระเครื่องก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ มีหลากหลายอยู่นะคะ วันนี้ก็มีหลายๆรายการนะคะที่สวยแล้วก็น่าสะสมนะคะ แล้วก็มีบางรายการก็เป็น พระที่พิธีใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ๆขอคนพร้อมรับนะคะส่วนพี่ๆท่านใดที่ว่าสะดวกโอนโอนเร็วโอนไวไหมคะมีส่วนลดให้แน่นอนนะคะสำหรับช่องน้องฟ้าพระเครื่องค่ะ และช่องทางการติดต่อปิดพระนะคะเหมือนเดิมค่ะ ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ID Line พระฟ้า123นะคะหมายเลขโทรศัพท์ 0843622490 ค่ะ2ช่องทางหรือ มีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือกดลิงก์ใต้คลิปค่ะแม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้จ้ะวันนี้นะคะ ก็ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ช่องน้องฟ้าพระเครื่องด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะน้องฟ้าอาจจะมาช้าแต่ก็มานะ วันนี้นะคะก็เหมือนเช่นเคยค่ะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเหมือนเดิมค่ะ เวลาแจ้งปิดพระแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สอบถามเป็นหมายเลขกันเหมือนเดิมนะคะ เริ่มที่พระสมเด็จหมายเลขหนึ่งเลยจ้าหมายเลขหนึ่งนะคะพระสมเด็จรายการที่1จ้ะวันนี้เราเปิดราคาเริ่มต้นที่200บาทนะจ๊ะพี่ๆราคาเริ่มต้นที่200บาทจ้ะ ค่ะชอบปิดไม่ชอบผ่านนะคะพี่ๆเวลาเก็บภาพหน้าจอรบกวนเก็บตอนแปะหมายเลขแบบนี้นะคะรายการที่1เราเปิดที่200บาทค่ะ ต่อมากันนะคะรายการที่2ชอบรายการไหนสามารถขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ถ้าแม่ค้าส่องแล้วยังไม่ชัดเจนนะคะขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยจ้ะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขที่2ค่ะ200บาทนะคะฝากกดติดตามช่องน้องฟ้าพระเครื่องด้วยนะคะหมายเลขที่3ค่ะ รายการที่3นะคะ200บาทค่ะไปต่อรายการที่4กันค่ะ ขอบนะคะด้านหลังค่ะ หมายเลขที่4นะคะ200บาทค่ะรายการที่4ค่ะ ต่อมารายการที่5นะคะสำหรับพระสมเด็จนะคะพี่ๆดูแล้วก็พิจารณาเองได้เลยนะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่5ค่ะ200บาทนะคะต่อมาหมายเลขที่6ค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะจ๊ะก็พิจารณาให้ดีก่อนปิดพระนะจ๊ะ หมายเลขที่6นะคะรายการที่6 200บาทนะคะต่อไปรายการที่7ค่ะ พระสมเด็จรายการที่7ค่ะ หมายเลขที่7นะคะ200บาทค่ะพี่ๆรายการที่7สะดวกโอนมีส่วนลดนะคะสำหรับพี่ๆที่สะดวกโอนนะจ๊ะหมายเลขที่8ค่ะ วันนี้เราเปิดราคาเริ่มต้นที่200บาทนะจ๊ะ รายการที่8ค่ะ พระสมเด็จรายการที่8นะจ๊ะ รายการต่อมาค่ะรายการที่9ค่ะ หมายเลขที่9ค่ะ200บาทค่ะ ต่อมาหมายเลข10จ้ะ เป็นด้านหลังนะคะ หมายเลขที่10ค่ะ200บาทนะคะพระสมเด็จรายการที่10จ้ะต่อไป11นะคะ11เป็นพระนาคปกนะคะพระนาคปกคู่ค่ะพี่ๆตรงนี้เป็น เนื้อดินนะคะกุพระธาตุพนมนะจ๊ะพี่กุพระธาตุนครพนมค่ะนี่นะคะ เป็นพระนาคปกคู่นะ เป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆรายการที่11นะจ๊ะรายการที่11 250บาทนะคะ250ค่ะพระนาคปกคู่นะคะ ต่อมาค่ะหมายเลขที่12นะคะเป็นพระงบน้ำอ้อยนะคะพี่ๆเนื้อดินนะจ๊ะ เนี่ยค่ะเป็นเนื้อดินนะคะงบน้ำอ้อยนะคะพระงบน้ำอ้อยค่ะรายการที่12นะจ๊ะ200บาทค่ะ ต่อไปรายการที่13ค่ะอันนี้เป็นพระผงนะคะตุ๊กตาวัดพับค่ะ หมายเลขที่13นะคะขออภัยค่ะ250บาทนะจ๊ะต่อไปหมายเลขที่14ค่ะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ ด้านหลังนะคะมียันนะคะ เหรียญเจ้าสัวรายการที่14นะคะพี่ๆรายการที่14 250บาทค่ะ ต่อไปรายการที่15ค่ะเป็นเหรียญนะจ๊ะ15เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะด้านหลังนะคะเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ๆรุ่นที่1ค่ะเนื้ออัลปาก้านะคะ นี่นะคะรุ่น1นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะ ด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะพี่ๆรายการที่15นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะรุ่นที่1นะคะพี่ๆเนื้ออัลปาก้าเลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยนะคะ300 บาทค่ะพี่ๆแบ่งปันที่300 บาทค่ะต่อไปค่ะมาต่อกันเลยที่รายการที่16ค่ะ16นะคะเป็นเหรียญมหาสมปรารถนานะคะองค์นี้หลวงปู่บุญยังนะคะหลวงปู่บุญยังค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะพี่ๆจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยนะจ๊ะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขที่16นะคะ250 บาทค่ะ ต่อมาเลยค่ะเป็นพระซุ้มกอนะคะเนื้อดิน มาพร้อมตลับนะคะ พระซุ้มกอเนื้อดินค่ะพี่ๆรายการที่17นะคะรายการที่17ค่ะ250ขออภัยนะคะ350 บาทค่ะ350นะคะอันนี้แบ่งไปที่350มารายการที่18เป็นพระรอดค่ะพี่ๆ หมายเลขที่18นะคะพระรอด250 บาทนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ19ค่ะ เป็นพระผงนะคะสมเด็จนะคะเป็น กุวัดสามปื้มนะคะพี่ๆ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะเลี่ยมกันน้ำเรียบร้อย หมายเลขที่19นะจ๊ะ250 บาทนะคะพี่ๆรายการสุดท้ายของเราองค์นี้เป็นพระดีพิธีใหญ่เลยนะจ๊ะพี่ๆผ่านการปลุกเสกด้วยหลวงปู่ทิมนะคะเป็นผู้ปลุกเสกนะคะองค์นี้เป็นรูปหล่อของกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ๆ พิธีปลุกเสกนะคะที่ปากน้ำประแสนี่นะคะจังหวัดระยองค่ะพี่ๆปี2512นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำค่ะ เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะคะมาพร้อมใส่ตลับสวยๆมาแบบนี้นะคะพี่ๆเดี๋ยวพี่นะคะจะส่องให้ดูนะคะอันนี้เป็นรุ่นที่หลวงปู่ทิมเป็นผู้ปลุกเสกนะจ๊ะ อาจจะส่องไม่ค่อยชัดนะคะพี่ๆแต่ว่า แม่ค้าก็จะพยายามส่องให้ชัดนี่นะคะหามุมนะคะพี่ๆหามุม แต่ว่าแม่ค้าถ่ายรูปไว้ชัดเจนนะจ๊ะไม่ต้องห่วงแม่ค้าถ่ายรูปไว้ชัดเจนมากๆนะคะ สามารถขอภาพเพิ่มเติม ดูรายละเอียดได้เลยนะคะพี่ๆดูรายละเอียดได้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะคะพี่ๆเนื่องจากว่ากรอบอาจจะดูเก่าหน่อยเพราะว่าเป็นของเก็บสะสมนะคะที่ เก็บไว้นานนิดนึงนะคะอาจจะมีเป็นรอยฝ้าอะไรนิดหน่อยนะคะอาจจะมองไม่ชัดเจนแต่ก็ แม่ค้าก็พยายามส่องให้ชัดนะคะพี่ๆพยายามส่องให้ชัดค่ะ เนื้อทองเหลืองรมดำนะคะ เป็นรูปหล่อกรมหลวงชุมพรค่ะพี่ๆกรมหลวงชุมพรนะคะ พระดีพิธีใหญ่นะคะหลวงปู่ทิมเป็นผู้ปลุกเสกนะคะพี่ๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ปี 2512 นะคะพี่ๆลองพิจารณาดูนะจ๊ะมาพร้อมตลับสวยๆแบบนี้นะคะ รูปหล่อกรมหลวงชุมพรนะจ๊ะพี่ๆ 1,850 บาทนะคะพี่ๆรายการที่ 20 ค่ะ 1,850 นะคะ ค่ะองค์นี้สวยมากนะคะงานจริงสวยมากค่ะองค์จริงสวยมากเนื่องจากว่าแม่ค้าส่องอาจจะแบบไม่ค่อยชัดสะท้อนไฟบ้างอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าสามารถขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะแม่ค้าถ่ายรูปไว้ชัดเจนอยู่นะคะพี่ๆค่ะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะผ่านไปแล้วอีก1 EP นะคะวันนี้ EP ที่650แล้วนะพี่ๆดู EP ให้ถูกต้องก่อนปิดพระด้วยนะจ๊ะแต่ช่วงนี้ลงน้อยค่ะน่าจะไม่สับสนสักเท่าไหร่นะคะค่ะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่เข้ามากดติดตามใหม่ด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะคะสู้ๆต่อไปขอบคุณที่อุดหนุนปิดผ้าช่องน้องฟ้าพระเครื่องด้วยค่ะกราบขอบพระคุณนะคะวันนี้แม่ค้าลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ